เอาตกเสื้อแล้วนี่เฮ้ยบ่ทันได้ไปซ้ำโว้ยเฮ็ดได้นี่นะปีนลงข่วงลงข่วงอยู่ลูกหนูดูเสือนี่มันน้อยแล้วนี่นะนี่น้อยแล้วเสือนี่นะเอาปีนขึ้นขวาเอาปีนทางอะไรมาลูก
บ่ได้ห้องเลยบ่
บอสิไปอันเอาลูกนอนปีนไปทางข้างฮะแน่หัวน่ะบุ่มเขาเบิดเลย <laughs> บอกนั่นดูค่ะด้วยให้พี่ไปข้างพอแห่งกาเตียงสบายดีพี่น้องคน
บ่ได้นุ่งเสื้อแต่เช้า
สามเดือนปลายวันที่เท่าไรเฮ้ยมัน
อืม
เออให้พ่อมือไปเกลือ
ไปไหม
ไปสิไปย่องเครื่องลูกก่อนเด้อพี่น้องสิไปย่องเครื่องลูกเครื่องเต้าให้มันแล้วก่อนทักทายสบายดีกันเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่บ่ได้ค่อยเหี่ยวได้อเอ้ย
เอาไปเลยไหมเครื่องเอื้อยมันนะครับบ่ไปบ่
บ่ค่อยซักแต่เครื่องนอกมันนี่อันไปเก็บเครื่องเอื้อยมาสินุ่งให้นี่มึงดูนี่เฮ้ยก็ไปค้นเครื่องมาตัวนี้ซื้อมาเอื้อยก็พอได้นุ่งซ้ำสิเอามานุ่งให้อันนี้คือกัน
มันเห็นคนละออกนอก
โอ้ยบ่ได้โพดพอดีเลยเบิ่งลูกอันนั้นพอแห้งเลย
ได้ชมเลย
อยู่แต่กับพัดลมพี่น้องเอ้ยตายจะเป็นหวัดกี่กี่สุ่มไปซักเครื่องมาจากหรือไปเอาคันซ้ำบ่มันไปซักเครื่องบ่รับสุ่มนะบรรยากาศตอนเช้าพี่น้องทักทายสบายดีกันเด้อจ้าเออยิงแม่หอบเมื่อนอนบ้านพี่น้องคลิปอยู่ซ่องนะพอได้ลงซ้ำยังบ่มีเน็ตลงซ้ำอินเทอร์เน็ตก็แพงพี่น้องต้องใช้เครื่องเดียวเปิดอันฮอตสปอตเปิด Wi-Fi เอาเปิด Wi-Fi ผัดแห้งกับเปลืองเข้าไปอีกโอ้ยได้เสียนะใดเปลืองเปลืองมันเปลืองพี่น้องอดทนอดทนอดทนบรรยากาศท่าก่อนบ่สูงยังเข้าห้องน้ำดอกไม้พี่น้องดอกไม้ป่าดอกไม้หมู่ดอกไม้ป่าหากบูชาก็ได้ได้เออลืมเอาแมงขนุนลงมาขัวแมงขนุนไปผักหมูเพิ่นพี่น้องเมียหมูกับหมูเฮานี่แหละหมูน้ำกันพวกนี้ลุยลุยแต่เช้าว่าพวกนี้ไปบ่เฮิงดอกเนาะมื้อนี้เนาะ เขาสิเตรียมจับเป็ดจับไก่เขาเมื่อพี่น้องมื้ออื่นก็ขึ้นเฮือนเฮาก็ว่าอยากเมื่อนอนพุ่นอยู่ พังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิพาลูกเมื่อนอนพุ่นคิดว่าสิพาเอาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจ้าหน้าจังสืบต่อสานต่อกับคลิปเฮาเนาะพอยามมันสวยแต่จ้อยสิไปเกลือหมูอีก
หมู่ก็มีเวียกแล้ววะเฮ้ย
สืบต่อพี่น้อง
เลิกว่าให้หมู่เว้านำอยู่มีเวียกไหนสบายดีพี่น้องเบิ่งกว่านี่คนชั่วให้หมู่เว้านำนี่เบิ่งแน่นี่อื้อชั่วแห้งอีหลีหมู่ก็มีเวียกแล้ววะเฮ้ยมานั่งเผาโต๊ะอยู่ได้สิได้กินหยังเฮ้ยบ่ได้กินหยังดอกมาเผาอีลอยนี่อ้อ
<laughs> พูดพูด <laughs> เอออันนั้นได้แล้วมื้อแลงนะมึงมื้อนอนพุ่น
เออ
กูก็อยากมื้อนอนพุ่น
มื้อแรกกูสิเมื่อนอนพุ่น
คันกูบ่เมื่อไผสิพากูเมื่อมื้ออื่นเช้า
ไปสิอยู่หน้าอีกซะตอนเช้าเพิ่นลอยเมื่อแต่เด้อ
ยังว่าหั้นแหล้วคันกูเมื่อผัดปล่อยหมู่ก็ไปเวียกก็บ่มีผู้อยู่อันนั้นนี่ซะคือว่าแล้วคันกูบ่เมื่อผัด
ให้พลอยลอยอยู่นะ
ไผสิเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่กูเมื่อผัดพอแต่ปานนั้น
เขาว่าเขาเนี่ยบ่ยามมื้อแลงอะสู้อยู่นะเพราะว่ายามมื้อแลงนี่พลอยลอยน่ะเมื่อคั่วเป็ดเรียบร้อยซาซาลาบปงลาบปลาเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อย
เออ อืม
ยามมื้อแลงนี่นะ
อืม
มีแต่ยามมื้อเช้าแหละลาบแต่เป็ดเลยพอเป็ดน่ะก็ผักแล้วก็สิเอาเข้าตู้ไว้
เออเออเออคันว่านั่นแหละ
ก็ก็มานี่นะยามมันบ่ทันยามมื้อเช้า
ก็บ่ทันเฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้วโลดอืม
เออยามมื้อเช้าแล้วเฮามีแต่นึ่งข้าวแล้วก็เอาของอยู่ของกินมาอุ่นแล้วก็
มาปรุงแล้วก็ย่อ
เออแล้ว
เออแล้วให้บักสุมอยู่กูสิเข้าเมือ
เลยเลยตอนเช้าแล้วให้พลอยลอยอยู่เลย
บักสุมออกมาแล้วมื้อแลงกูให้บักหอยหมูมาส่ง
เออเออเออแม่น
อืม เอาแบบนั้นอืม
อืม
แล้วมื้ออื่นไผสิอยู่
มื้ออื่นเช้าแล้วเจ้าอยู่
ให้มึงเงี้ยว่า มึงก็อยู่น้ำงัวน้ำหม้อแล้วน้ำหมูแล้ว
เจ้าก็อยู่น้ำหมูมื้ออื่นเช้านั่น
อืม
แล้วเจ้า
บ่ได้เมื่อบ่
เออ
บ่เฮ็ดให้มันแล้วมื้อแลงนี่นั่นบอกอีแม่
มันบ่มีผู้อยู่ก็มานี่นะแล้วเฮ็ดมื้อแลงนะเฮาแต่มื้อเฮ็ดกินให้มันแล้ว
อืมแล้วก็เพื่อหันเพื่อหนีพาขาวพาน้ำแล้วแล้วสิเอายาคูอีหลีบ่
เอาละวะเอาเอา
พี่น้องมาสืบต่อเด้อพี่น้องเด้อเราจะทำอะไรได้มื้อนี้มื้อมื้อคืนนี่หลับ ไปนะสู้กินข้าวอันฮักก็แล้วนะมานั่นเนี่ยได้บักหลาย มันฮ้อนมันออก
โอ้ยบ่ขวดแต่เช้าก็ก็ได้ซื้อไปถูกเอาตุกน้ำเลยเด้อ
แต่เช้ายังมันยาก
ตุกหนึ่ง
ไปลูก
เอาตุกก็ของเสือหนึ่งตุกหนึ่ง
อุ้ยอันไปเยื้องให้เราหน่อยเด้อมื้อแลงเด้อพอได้ใส่ผ้าขาวสู่มื้ออื่นน่ะ
ก็แม่นแหละ
เออ
ก็ได้ใส่ผักเขา
พอได้ใส่ผ้าขาวผ้าน้ำพอได้ให้หมูกินน่ะ
ก็แม่นแหละอีเป็ดไปนำนะ
มื้อแลงให้บักสุมไปเยื้องฉันก็ให้พ่อไอ้หมูไปเยื้องก็ได้กูเข้าเมื่อบ้านมันบ่ได้ยาก สิขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ย เวียกงานการสร้างก็บ่ได้อึดบ่ได้อยากเฮ็ดได้ได้เฮ็ดบ่ได้ซอยแม่บ่ได้ ยากลูกน้อยคันเฮาบ่ยากลูกน้อยนะเฮานี่แหละ ผู้แจ้นผู้จี้ผู้แล่นผู้นี่ให้อื้อจักสิเฮ็ดจั่งใด
เฮ้ยส้มมันยังข้ามมันแดงบ่
ผู้เฮ็ดให้
ต้องเว้นแล้ว ครับมาตอนนี้ข้ามมันแดง คือเห็นเราลงอันนั้นอยู่
อืม
เอาคน
บ้านห้วยม่วงน่ะบ่
บ่นะหลักกายไปนี่เราถ่ายตึกๆอยู่นี่นะ
เออ คัน
บ่ได้เอาแพร่ลงมาพอ
เอาเอา กูก็อยากเข้าเมือแต่มื้อนี้แหละคันเด็กน้อยเขาสิกล้าอยู่ ยังเขาบ่กล้าอยู่หั้นแหละ
มาเมื่อที่นั่นอีแม่จะหน่อยแล้วก็ออกมา
แล้วสิออกมาหยัง
แล้วสิออกมาไปปักสองกับกูมือแรง
เอออย่าดอกจ้ะ
จะหน่อยแล้วก็ออกมา อ๋อ อยากอยาก กระโพดกระโพดตะชูนี่ กระโพดกระโพดตะชูนี่นะฮะ
ใส่น้ำหลายแท้
อืม
น้ำหลาย
มันบ่อยากกินนมกลางคืน
ลูกอีรอนั่นก็เตือหยอกหัวอยู่เกือบเจ้าได้ยินหนเฮือนอันนี้ลาเพ่นเสียงหัวน่ะดัง เจ้าอะ
อันนี้ก็ให้อีพ่อหยอกมึงดูฮะ
เป็นหยัง
ถามเราดูเฮ้ย
ใคร อีพ่อแล้วจะเอาขาวมาสี
อีพ่อสิเอาข้าวมาสีอยู่เฮ้ยบอกลาสวยจักหน่อย
โอ้ยเห็ดหยังเชื่อดิเฮ้อ ห่วยเมื่อยยังก็ได้เด้อเอ้ย
ย่างว่าเราดีๆแน่
เมื่อยยังก็ได้เด้อ
เน็ตน่ะรับกูเดือนเนี่ยเด้อกูสิเว้าสู่ฟัง แสนซาวแสนหาแสนซาวสามแสน สามแสนเก้าเฉพาะหน่วยเดียว สามแสนเก้ายังบ่ได้ฮอดเดือนรับ
พวกกูบอกมันแล้วกูสิเติมแซนในคันตัวหอดเดือนอยู่เนี่ย
เออคันเขาของเขาลิ้นบ่ได้กูลงคลิป
หอดเดือนบ่หลาย
เหาะเปิดฮอตใส่กันอีก เครื่องเครื่องนี้แสนอันสามแสนสามแสนเก้าเครื่องนั้นอีกแสนซาวสี่แสน
ปะ
ห้าแสนสิบ สิฮอดพันบาทแล้วเฉพาะเน็ตนี่พี่น้อง อยากลงคลิปเครื่องนั่นนะเครื่องนั่นนะเงินบ่มีนะเน็ตบ่มีเน็ตเบิดนะ
โอ้โหนะสู้นะสู้
เออ
ท้องมาท้องจังเลย อันนี้นายไปว่าอยู่โลด
ป้าตัวยอมยอมยอม
ตุกน้ำกูเราเอามือบานกูมาเสีย ได้เอาตุกน้ำกูมาบานใช่ไหม กระโปงกระโปง
จักหน่อยลูกจักหน่อย
กระโปงกระโปงเขามาขายน้ำมันกินอยู่หันค่ะ
ทำไม เงินหายากคือคุมื้อนี่ไผก็โกงเอาโกงเอาแล้วว่าว อืมย้านเขาเจ้าบ่กินเค็มคือเฮาเนาะ ขัวไปฝากเพื่อนพี่น้องเขาเจ้าบ่ได้กิน
โอ้
ไปข้าวเดียวนี่มื้อแลงจะให้พ่อในหมู่ไปเยี่ยงต่อ อีแม่เอ้ยอีพ่ออีแม่ขี่รถใหญ่ออกมาบ่จักเนาะ
เอามันเราจะเอาอันนั้นออกมา
เอาหยัง
เราจะ
ก็เอาเขาเขามาซี กูก็เขาเมื่อพร้อมลาวก็ได้ ตอนแรงก็ให้อันโอ้คือว่าแล้วนะพ่ออีหมู่เพิ่นมาค่ำบ่ได้ดอกคือว่าแล้วครับไผสิเกลือหมู เขามาบอกสุมเกลือหมูแล้วจังเขาเมื่อโอ้ยยากเด้อ ว่าไปแห่งยากไปยากไป พี่น้องเอ้ย คั่วแมงจีนูน สิให้อัน สิให้บ่จ้อยถามมันกันขโมย เสียมาใส่อัน เสียมาใส่ซองอันน่ะ นี่พี่น้องเบิ่งสิบอก คิดในใจอยากเอามาใส่นั่นมาซองอัน ซองบานทางใต้นะเพราะว่ายามร้อนแล้วเรามักเปิดออกเด้พี่น้อง เรานอนกลางคืนแล้วเรามักอันเปิดประตูแล้วเราสิเอากันขโมยมาใส่ให้ถามถามมึงก่อนว่ามันมันหลายปานใด สิบ่ทันใส่เบิดพี่น้องสิบ่ทันใส่เบิดใส่ในห้องนั้นกับ คนบ่อยู่บ่หยังแล้วเราก็ล็อกห้องไว้เด้มันก็มีกันขโมยพี่น้องก็ใครแน่ กลางคืนก็มันร้อนมันหยังเราก็มักนอนไขประตู สิเอามาใส่บ่ทั่วเรือนดอกพี่น้องเงินบ่หลายหากคำถามมึงก่อนคันแม่นว่ามันแพงอีหลีก็ จักสิจั่งใดแหละหากอันนี้เป็นความคิดพี่น้องเป็นความคิดคิดไว้ ให้ป้าจ้อยไปถามเบิ่ง เฮาก็บ่ได้เคยสะล่าใจดอก เฮาก็อั่นสิหาป้องกันเอาเองบัดมีแต่บ่เว้าคืนมาพี่น้องแล้วก็แล้วไปวิดข้อวิดเข็นมีแต่โชคแต่ลาภอันนี้ก็มีแต่เฮาก็สิป้องกันรักษาเอาเองบัดนี้รักษาให้มันดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะมันก็ความผิดพลาดมันก็เกิดขึ้นได้หั้นแหละเนาะ ไผก็ต้องผิดพลาดกันเบิดทุกคน ผิดพลาดกันเบิดทุกคนพี่น้อง มันก็สิซ้ำเติมกันก็คือพูดเนาะ คือเฮานี่แหละคันเห็นหมู่อัน หาความคิดบ่คือกันพี่น้อง คันเห็นหมู่เป็นแบบนี้เฮาก็บ่อั่นเคยซ้ำเติมไผดอกพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เงินบ่น้อยเงินน้อยบ่หลายก็ขายหน้าตัวเองเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ เฮาก็ว่าหลายสำหรับเฮาแหละส่ำนั้นน่ะเงินคำหายากคือคุมื้อนี้ ได้มาก็ใช้กินใช้จ่ายบ่พอหลวงพอหลายพี่น้องคันสิเอาเข้าธนาคารธนาคารก็อายผู้อายคนอายเพิ่นอายพนักงานเพิ่นเพราะว่า เฮาก็ผัดต้องใช้จ่ายหั้นนะเจ้านายผัดเอามาจ่ายเจ้านายผัดเอามาใช้นั่นใช้นี่ มีส่ำนี้แล้วก็ใช้สำหรับครัวเรือน พี่น้องบ่มีว่าผากว่าหยังดอก คันสิว่าโอ๊ย คิวออก คิว อาร์ เอาผัดแถวบ้านนอกเราผัดใช้แต่เงินสดแบบซี้หั้นนะ เรื่องของมันก็เลยว่าแนวนี้แหละค่ะ บ่ว่ากัน มันก็หลายความคิดเราผัด เจ้านายผัดอันนั้นอันนี้ใช้จ่ายเงินใช้จ่ายประจำวัน บ่พอหลวงพอหลายพอสิได้ผาก
เยื่อยเอาขึ้นเลยเยื่อยนะ ไปแม่สิออกมาอย่างวะเฮ้ย
แล้วสิเอาข้าวมาซีแล้วก็สิไปอั่นปากซองกับอีหลับมื้อแลง ซีมึงดูเฮ้ย
บ่ได้เปิดได้มา
เปิด
กู
<laughs> เอา
สี่มื้อพี่น้อง ไปการข้าวเดียวนึง
ข้าวเดียวเนอะเฮ้ยเนาะ
แล้วหลายกว่ามื้อนอนไปอ้อมห้อง
โอ้ยมื้อนั้นได้แต่ซ้ำนี่หนึ่งคือว่าได้แต่ครึ่งหนึ่งแซ่บอยู่จางเค็ม
อืมพูดอยู่
พอดีเนาะ อืมพอดีแซ่บ มันสุกเลยพี่น้องอยากขัวให้มันกรอบมันน่ะมันอะไรเชียว ที่อายนะอายบ่ได้ให้นะบ่อายดอกพี่น้องที่อายนะอายคือเงิน เงินบ่หลายผัดมาเฮ็ดเสียหั้นนะพี่น้องมันอันนี้มันน่าอายคันสิโอ้ยให้ให้หมู่เบิ่งน่ะบ่อายตัวนั้นน่ะพี่น้อง แม่นสำหรับเฮาน่ะคิดว่า หลายสุดแล้ว แต่อายสำหรับผู้เงินอายสำหรับผู้เขาเจ้าผู้เงินหลายพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าผู้เงินหลายเขาสิว่าโอ้ยกูผู้แบกเงินเป็นล้านเป็นแสนก็ยังบ่ได้เสีย มึงผู้แบกเงินส่ำนี้ก็เสียเนาะสิว่าเขาเจ้าสิว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ตามพี่น้องเอ้ยอิหยังมันก็ เกิดขึ้นได้ทุก อันนั้นแหละน้อยหลายก็ น้อยหลายก็ส่ำแฮงเฮาพี่น้อง เฮาก็ว่าเฮาสุดแล้วส่ำนี้ถึงเฮาสิบ่ส่ำคนอื่นก็อย่าเนาะมัน มันหลายสำหรับเฮามันมีค่าสำหรับเฮาพี่น้อง มันมีค่าสำหรับเฮาสุดๆสำหรับคนอื่นสิบ่หลายก็อย่า บ่เปรียบเทียบใส่กันเนาะพี่น้องเขาเจ้าละมี เฮาส่ำนี้ก็ว่าหลายสุดแล้ว หาใช้ได้เงินหลักหมื่นขึ้นเมื่อเนาะ เงินเดือนตาจ่อยจักสิมันจักเดือนเปรียบเทียบใส่กับพี่น้อง จะได้ก็ตามพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชมคลิปให้เฮาแต่ต้นจนจบบ่ข้ามโฆษณาหน่อยเด้อ เท่าที่ฮู้เท่าที่เห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเบิดครัวเพื่อนครัวซ่านกะ บ่ได้มีไปฝากธนาคารธนาคารดอกมีส่ำนั้นแล้ว พอได้ใช้ได้จ่าย ถ้าสร้างถ้าสร้างสร้างสิมาจิกหลังคาให้หลังคารั่วพี่น้อง เงินอันนั้นกะ มีเท่านั้นแหละหักสิเฮ็ดมันมันอยู่ลำบากแล้วก็สิเฮ็ด อันบ่อนลบมันรั่วแล้วก็ถ้าสร้างมาเฮ็ดให้อิหยังลูกอิหยัง กับเพิ่นสิมาโบกแอวให้คิดว่าเงินน่ะพอดีสิจุบสร้างหั้นแล้ว ใช้จ่ายบ่มีก็ขอขอดปานนี้แล้ว อยากให้มันแล้วเท่านั้นแหละอยากให้หลังคานั้นแล้วอยากให้แอวนี่มันแล้วมันหมดขึ้นมันขึ้นนำแอวมันนี้อย่าแม่ว่า ก็จักสิพอเขาจักหยังแหละส่ำนั้นก็ พอแล้วใช้ยาวเด้อพี่น้องเด้อเว้าไปหลายแฮ่งเต็กแป้นเขาแป้นเขาตัวเองก็จนบ่มีความลับแต่ดีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละคนซื่อพี่น้องเอ้ย ซื่อจนตำตอจักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ เป็นนำซื่อนี่แหละจั่งบ่ฮั่งบ่มีพี่น้องบ่ฮั่งบ่มีก็อย่า เราอยู่กับความซื่อสัตย์อยู่กับความจริงใจ เราอยู่กับ บ่ร่ำบ่รวยเงินคำแต่น้ำจิตน้ำใจนี่บอกว่ามีล้น ฟ้าโลดแหละพี่น้องเอ้ย น้ำใจนี่ <coughs> มีหลายกว่าเงินกว่าคำ สำหรับเราพี่น้อง ไผมองเราในแง่ลบก็ บ่ว่า บ่ว่ากันพี่น้องแล้วแต่ผู้สิเบิ่งสิมองเราเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อไปแล้ว จมแล้วก็จมจมแล้วก็จมพี่น้องเอ้ย